แค่เห็นน้ำหมักก็น่ากินแล้วอะ กระเทียมรากผักชีพริกไทยน้ำตาลน้ำมันหอย ใส่ไป ดูดิขาดเลย นี่ ก็หมูเนื้อแดง ล้างก่อน ค่ะ หมักสักครึ่งชั่วโมงก็พอเนาะ หมูหมักหมูปิ้ง เยิ้มๆ เทมา หมูติดมัน นี้เมนูหมูปิ้ง น้ำหมัก เหมือนมาก กินน้ำเต็มเลย นี่มันดูดไปแล้ว เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวไปย่างอบ จากเขา รักไม่รักยังไงก็รัก เพียงหัวใจ สุดท้ายก็ยอมแพ้ กับเขา ชอบเพลงนี้มากเลย ใครชอบมั่ง ใครชอบกดไลค์เลยค่ะ <laughs> เพลงนะไม่ใช่หมูนะ เธอไปตามความฝันที่เธอต้องการแม้จะต้องเสียใจ แต่ฉันจะอยากรวย อยากรวย รู้ว่าเธอมีความสุขเพียงใด ฉัน ทุบทุบทุบให้มันซึม ไม่ได้ไม่เป็นไม่หยิบส้อม มันวางกันจะ work ป่ะไม่รู้นะกระทะ เอาก้อน ก้อนเยอะน้ำมันกัน ย่างนะคะ ติดกระทะดีมากมาผัดอีกที เทปังเนี่ย สุกมั้ง
มันยังแดง